คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจไหว หวั่น จากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สะพานถิ่นนั้นที่ฉันอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ถิ่นนี้ไม่มีต้อยต่ำวัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่ปีดีไปที่สักการะบูชา รู้กันทั่วหน้า หากว่าใครไปจระเข้สะพาน วัดโพธารามยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นแล้ววิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่ทองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอน ขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณีหลวงปู่ช่วยที ช่วยทีศิษย์วัดโพธาราม วัดโพธารามยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นละวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอน ขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีศิษย์วัดโพธาราม ชิงชายในรอบวันนี้ในจังหวะโซนแล้วกันนะครับผม Let's go ยก
คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลองมาหลอกฉันเล่นทำไม โอ้คนหลายใจ ฉันทนไม่ไหวแน่แน่ ลืมหมดเรื่องแรกคุณรู้จัก ผู้หญิงเขารักเล่นทำไมแล เชื่อยชาเชื่อแช หน้าตบแพ้ผู้ชาย ก่อนฉันยังไม่รักคุณกับชอรักผู้จาก็เพราะปากหวานไม่ได้ พอฉันลองรักคุณ รักอย่างงมงายคุณกลับทำลายจิตใจฉันลง คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลงมาหลอกฉันให้งวยงง ต่อไปฉันคง เลิกลุ่มหลงถึงคุณ
เอาใส่เอวใส่เอว
เยอะ คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลองมาหลอกฉันเล่นทำไม โลกคนหลายใจ ฉันทนไม่ไหวแน่แน่ ลืมหมดเรื่องแรกคุณรู้จัก ผู้หญิงเขารักเล่นทำไมแล้ว เฉยชาเฉยแช่ หน้าตบแพ้ผู้ชายก่อนฉันยังไม่รักคุณกับชอรักผู้จาก็เพราะปากหวานไม่ได้ พอฉันลองรักคุณรักอย่างงมงายคุณกลับทำลายจิตใจฉันลง คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลองมาหลอกฉันให้งุยงง ต่อไปฉันคง เลิกลุ่มหลงถึงคุณ เยอะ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 
ขอบคุณครับขอบคุณมิตรรักแฟนคลับทุกท่านด้วยนะครับระหว่างลงจากเวทีนะครับขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์นะครับรายนามนะครับสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนงานมหรสพนะครับของงานประจำปีนะครับวัดปากน้ำนะครับ ในปี 2568 นี้นะครับ ลำดับที่1นะครับห้างทองกิมพังนะครับ2นะตลาดเพชรบุรีครอบครัวคุณมาโนชนะครับคุณละอองชูจันทร์อดีตผู้ใหญ่นะครับหมู่ที่7นะครับคุณมโนนชูจันทร์คุณนกคุณนุ่ม นะครับพุ่มชังนะครับคุณบุญเชิดคุณลำยองมากแสงนะครับคุณบัญญัตินะครับหรือคุณป้อมนะครับคุณเกษรหรือคุณตุ่มแจ่มฤทธิ์นะครับคุณ ศรีสุนทรนะครับ โชยานะครับคุณสุขคุณต้อยมีทรัพย์นะครับคุณสมชาติหรือคุณปู ต้นเทียนเหลียงนะครับคุณยุพินนะครับหรือช่างแมวทองพูนนะครับคุณลุงขายหมูตลาดเพชรบุรีนะครับท่านสอบต.ประพันธ์ชูจันทร์นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่หมู่ที่7นะครับแล้วก็ท่านผู้ช่วยหมู่ที่7ด้วยนะครับคุณเกื้อนะครับพ่อเกี้ยวนะครับแม่สินนะครับแล้วก็สอบต.สมศักดิ์งิ้วลายนะครับคุณนาตยาชูจันทร์คุณอาคมชูเชิดนะครับคุณเฉลียวคุณมาโนชเพชรหนูและน้องๆนะครับคุณสมบัติร้านแก๊สนะครับกลุ่มลูกชิ้นไฮเทคนะครับรวมไปถึงคุณนภาศรีอินจันทร์นะครับแล้วก็คุณอนิวัฒน์สุขนิมิตรนะครับเป็น
ครับผม
รายนามนะครับของ เจ้าภาพนะครับช่วยเป็นสปอนเซอร์นะครับรำวงย้อนยุคทั้ง3ค่ำคืนด้วยกัน
อ่า
นะครับและที่ขาดไม่ได้นะครับต้องกราบขอบพระคุณไปทาง ท่านกำนันนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านผู้นำชุมชนนะครับทุกๆหมู่เลยนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับรวมไปถึงอปพลแล้วก็อสตลด้วยนะครับทุกท่านนะครับ โดยคุณพี่ บุญมาภาพยนตร์นะครับคุณเมาส์นะครับเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับไฟบริเวณงานนะครับทุกท่านเลยนะครับที่มีส่วนร่วมนะครับภายในงานประจำปีของวัดปากน้ำสามัคคีนะครับตำบลบางจาอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีด้วยนะครับนะครับในทุกค่ำคืนเลยนะครับท่านก็เป็นเจ้าภาพนะครับแล้วก็ออกทุนทรัพย์นะครับถือว่าร่วมทำบุญกันนะครับนะที่
ครับผม
ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับก็กราบนมัสการขอบคุณไปทางพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสนะครับเอื้อเฟื้อสถานที่นะครับให้มหรสพรำวงย้อนยุคนะครับทุกค่ำคืนได้มีพื้นที่ ในการทำการแสดงนะครับค่ำคืนนี้ก็เป็นหน้าที่ของเฮียอรุณอินทจรนะครับวงดนตรีลูกทุ่งรุ่งอรุณ Entertainment นะครับ
ครับผมก็เป็นค่ำคืนสุดท้ายใช่ไหมคุณพี่
ครับผมนะครับ
แล้วในค่ำคืนนี้มีการเสียบัตรเสียตั๋วไหมหรือว่ายังไง
ไม่มีนะครับแล้วก็
ไม่มีนะฮะ
นะครับต้องฝากประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับพุ่มที่อยู่ด้านหน้านะครับช่วยกันทำบุญอีกสักนิดหนึ่งเพราะว่าค่ำคืนพรุ่งนี้ไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วนะมีแค่ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนสุดท้ายนะครับตามที่ได้ประชาสัมพันธ์กันไว้ ว่านะครับมากบ้างน้อยบ้างนะครับไม่เป็นอะไรเลยนะครับเพียงท่านร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับปักพุ่มด้านหน้านะครับส่วนเก้าอี้นะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกสักรอบหนึ่งนะครับเก้าอี้การกุศลเป็นของทางวัดนะครับนะเป็นของทางวัดนะครับร่วมทำบุญกันนะครับก็ ตัวละ20 บาทนะครับเราให้เช่าในราคา20 บาทเท่านั้นขอบคุณไปทาง พี่บุญมาด้วยนะครับสำหรับ ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับที่มอบให้กับอาจารย์นักดนตรีนะครับและท่านเจ้าของวงด้วยนะครับค่ำคืนนี้ก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับไม่มีการจำหน่ายบัตรจำหน่ายตั๋วเราจัดให้5 รอบ 5 ผลงานเพลงนะครับเริ่มต้นกันก่อนในจังหวะตะลุงเชิญครับ
เรียนเชิญได้เลยทุกท่านเลยนะขึ้นมาร่วมสนุกกับพวกเรานะครับกับน้องๆนางรำสาวสวยนะ
สำหรับผลงานเพลงที่แนะนำมานะครับผมจะจัดให้ในรอบหน้าแล้วกันนะครับ
ขอบคุณแฟนๆทั่วแฟนแฟนสังทองช่วยกันแลมองสังทองนักร้องคนเก่ากลับมาอีกทีคราวนี้รับรองไม่เบา อย่ามัวนำเศร้าจับเจ้าอยู่เลยแฟนแฟนฟังเพลงตะลุงลูกทุ่งของเราชาวไทย ฟังไปเต้นไป สุขใจหัวเราะยิ้มแป้น สนุกร่าเริงบันเทิงและถูกใจแฟนๆสนุกเหลือแสนแฟนๆของวงสังทอง คุณติ๊บคุณต้อย คุณน้อยคุณแม่คุณเก่งคุณเองกันเองมีเพลงหนึ่งไม่เป็นสอง กลับมาเถิดนา กลับมารับฟังสังทองทั้งเต้นและร้องช่วยมองในความเมตตา ไม่ขออะไร ขอเพียงน้ำใจก็พอ กลับมาเถอะน้องอย่ามัวมางอนี่นา รับฟังเหมือนเดิมช่วยเพิ่มแรงใจเมตตาฝากเพลงแต่แฟนตัวหน้ากรุณาเมตตาสังทอง
ว่าหน้าเหมือนแล้วยังเสียงเหมือนอีก
เสียงเหมือนด้วยนะ เอาแค่หน้าก็พอละ คุณติ๊บคุณต้อยคุณน้อยคุณแมวคุณเก่งคุณเอกกันเองมีเพลงหนึ่งไม่เป็นสองกลับมาที่นา กลับมารับฟังสังทองทั้งเต้นและร้องช่วยมองในความเมตตา ไม่ขออะไร ขอเพียงน้ำใจก็พอ กลับมาเถิดน้องอย่ามัวมางอนี่นา รับฟังเหมือนเดิมช่วยเพิ่มแรงใจเมตตา ฝากเพลงแต่แฟนตัวหน้ากรุณาเมตตาสังทอง
อ่ะพ่อจ๋าแม่จ๋ารำวงไทยๆกันสักรอบนะจ๊ะ
เขาบอกว่าชีวิตของไอ้อมนะ
หมาบ้าโอมา
หมาดิ
มาจากผมปุ๊กเลย
ไอ้อมเป็นคนบาลาดบัดอยู่บรรหาดหน้าวัดโพกู ลูกตะบุญเยือนแล้วก็ต้มเราเถื่อนแล้วขายน้ำอูมีเพื่อนได้ดีทุกคน
มีเพื่อนได้ดีทุกคน
แต่อมยังจนละของวัดโพกู ไอ้อมน่ะเป็นคนขยันเล่นไพ่ทั้งวันเราจะจนเมียดู ปากช่องแล้วก็ไม่เคยกลับพอเมียขยับไปยกมือสาธุออกบ้านแล้วไม่ค่อยมีตังค์
ออกบ้านแล้วไม่ค่อยมีตา
เพื่อนฝูงยะจังยืมตังค์มั่งดู
20ได้หรือเปล่า
เกิดมาพ่อแม่ชื่นใจไม่จะทำอะไรพ่อแม่มาดู มีนาอยู่สีอะไรมันก็เอาไปขายที่โรงสีโพกลูเมียรู้หวังจะซื้อคืน
เมียรู้ว่าจะซื้อคือ
พวกไอ้ให้คนอื่นไม่ได้ด่าเป็นผู้ ตายตายตายผมไปไม่ได้แล้วที่นอกกระปุก ตายตายตายอกกลับไม่ได้ละวัดโพกู
เมียได้ยิ่งกว่าเสียงพูกอีก
ดังเหลือเกิน
ขอบคุณท่านที่ร่วมทำบุญฝากพุ่มด้วยนะครับ
ไอ้อบน่ะเป็นคนประหลาดมันอยู่บรรหาดหน้าวัดโพกู ลูกตะบุญเยือนแล้วก็ต้มละเถื่อนแล้วก็ให้น้ำอู มีเพื่อนร่ำรวยทุกคน
มีเพื่อนร่ำรวยทุกคน
แต่อกยังจนของวัดโพกู ไอ้อมน่ะเป็นคนขยันเล่นไพ่ทั้งวันเอาเสียจนเมียดู ปาช่องแล้วก็ไม่เคยกลับพอเมียขยับมายกมือสาธุออกบ้านแล้วไม่ค่อยพกตังค์
ออกบ้านแล้วไม่ค่อยพกตา
เพื่อนฝูงจะจังก็ยืมตังค์มาดู
จะยืมมือคีย์บอร์ดก่อน
ได้ไหม เกิดมาพ่อแม่ชื่นใจไม่จะทำอะไรพ่อแม่มาดู มีนาอยู่สีอะไรมันก็เอาไปขายที่โรงสีโพกูเมียรู้หวังจะซื้อคืน
เมียรู้ว่าจะซื้อคือ
พวกไอ้ให้คนอื่นไม่เลยด่าเป็นผู้ ตายตายตายผมไปไม่ได้แล้วที่นอกกระปุก ตายตายตายอกกลับไม่ได้ละวัดโพกู
มีอยู่150เดี๋ยวจะไปไทยหนาสักคืน
ได้นะ
ขออนุญาตขยับจังหวะกันสักช่วงในจังหวะสามชานะครับ
พี่อยากจนจากชลบุรีขอน้องปราณีสงสารพี่หน่อย อย่าให้พี่นี้เป่าลงคอยรับรักพี่หน่อยมาเกี่ยวก้อยกันเถอะ ถึงพี่จนแสนจนพี่จะขาดสนทรัพย์สินอยู่เสมอพี่จะอุตส่าห์หาเลี้ยงตัวเธอฟังเพลงพี่เพอขอเธอจงเห็นใจ
ขอจากแม่จ๋าขึ้นมาร่วมสนุกกันได้นะจ๊ะในจังหวะสามชาจ้ะ
พี่ช้ำชอกออกจากเมืองชนพี่ต้องดันด้นต้องทนมองไม่ พอสิ้นรักก็เหมือนสิ้นใจเมื่อเจอเจ้าใหม่ไม่ทันอะไรก็รักเธอ ใจพี่มันบ้ารักรักผู้หญิงมาก็ไม่อยากจะเจอพอมาเจอน้องก็มองตัวเธอจิตใจพรังเพอหลงรักเธอเต็มที พี่ช้ำรักจากเมืองน้ำเค็มจิตใจคมเข้มขอจงอย่ากอดพี่ขอรับรองด้วยเลือดชลบุรีแม่เจ้าปราณีพี่นี้ไม่ห่างไกล แม้ได้สุขสมซอพี่เป็นนักร้องแต่งกลอนร้องไกลจะหัดให้น้องร้องเพลงเอาใหม่หากินกันไปคงสุขใจ นะเธอ พี่ช้ำรักจากเมืองน้ำเค็มจิตใจคมเข้มขอจงอย่ากอดพี่ขอรับรองด้วยเลือดชลบุรีแม่เจ้าปราณีพี่นี้ไม่ห่างไกล แม้ได้สุขสมซอพี่เป็นนักร้องแต่งกลอนร้องไกลจากไทยน้องร้องเพลงเอาใหม่หากินกันไปคงสุขใจ นะเธอ
ขออนุญาตสามชาอีกสักหนึ่งผลงานเพลงนะครับ กับนักร้องหนุ่มประจำทีมงานด้วยพี่อุ้มฮับหน่อย
ใครว่า อยากรู้ต้องมาพิสูจน์นะเรื่องนี้
คู่ปรับของพี่
แจ็คแมคโครเนี่ย
ยุงเอ้ยยุงกรุงเทพโจอกโจเชกาดเจ็บนักหนา โบยบินมากินตำรองน้ำชาในครับในบาว่างจะหาเด้อเก ยุงเอ้ยยุงบ้านนอกไม่เหมือนยุงบางกอกจะหลอกล่อนได้ไป ยุงบ้านนาโซภาโซพินรักแท้รักถิ่นไปปอกปินเปลี่ยนแปลง เปรียบผู้หญิงดังเหมือนกับยุงบางคนหัวสู้ไปด้วยสีแสงแต่งตัวยั่วตาตาตาแพงตลบตาแรงยิ่งกว่าตัวแมงกะชอน ยุงเอ้ยยุงกรุงเทพมาป่าทาเด็บมอบเด็บและสลอยุงบ้านนาดีกว่าในปนครรักผู้หญิงบ้านดอนดีกว่านคร ในเมืองโก เสียงอะไรเหรอนะ
เสียงยุง
ยุงประเทศไหนวะเนี่ย
ผสมพันธุ์กับลูกไก่ ไป ยุงไปกันลูกกระเจี๊ยบอะ
ยุงเอ้ยยุงกรุงเทพโจโกเทพกัดเจ็บนักหนา โบยบินหากินตามโรงน้ำชาในครับในป่าว่างจะหาเด้อเก ยุงเอ้ยยุงบ้านนกไปเหมือนยุงบางกอกเธอหลอกล่อนได้ไป ยุงบ้านนาโซภาโซพินรักแท้รักถิ่นไม่ปอกปินเปียแปะ เปรียบผู้หญิงดังเหมือนกับลูกบางคนหัวสู้ไปด้วยสีแสงแต่งตัวยั่วตาตาตาแพงตาลบตาแรงยิ่งกว่าตัวแมงกระชอน ยุงเอ้ยยุงกรุงเทพผ้าปากขาดเล็บมอบเด็บและสลอนยุงบ้านนาดีกว่าในพระนครรักผู้หญิงบ้านดอนในกว่านคร ในเมืองกรุง
ฝากบอกหัวหน้าวงเพชรแสงจันทร์ด้วยเดี๋ยวความเบาหวานความดันขึ้นอีก เดี๋ยวหามไปโรงพยาบาลอีก
อย่าพึ่งนะสิ สเต็กมือเมนเลยนะเนี่ย
ทิ้งท้ายนะครับในรอบนี้ในจังหวะโซนกันบ้างนะครับ
นาดีดีโปรดใช้เขาปลูกพันธุ์ดีเขาปลูกไม่ดีก็ทำให้เสียที่นาเก็บเกี่ยวไปขายไม่ได้ราคาเสียเวลาเสียที่นาฟรี ฟรี
หน้าผืนใหญ่ไหม
ใหญ่
มั่ว
ตัวเนื้อเย็นผิวก็เป็นหยอกใหญ่ไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดพอดีพอดีกับพวกจิโก้ฮิปโปฮิปปีเกิดจากการชั้นดีเสียบด้วยดอกกัญชา ตัวพี่เองใช้คุยเบ่งทับถมเหมือนข้าวพันผสมกรมการข้าวจัดมาให้พี่เป็นข้าวให้สาวเป็นนาผลิตผลเกิดมาจะได้เป็นผลละเมืองดี ตัวเนื้อเย็นผิวก็เป็นยองใหญ่ไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดพอดีพอดีกับพวงจิโก้ฮิปโปยิงปีเกิดจากกันชั้นดีเสียบด้วยดอก กัญชา ตัวพี่เองใช้คุยเบ่งทับถมเหมือนข้าวพันผสมกรมการข้าวจัดมาให้พี่เป็นข้าวให้สาวเป็นนาผลิตผลเกิดมาจะได้เป็นผลละเมืองดี
หมดรอบนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เคลียร์เวทีกันสักนิดหนึ่งนะครับพี่ลุนอยู่ตรงไหนพี่ลุน เสียงคีย์บอร์ดนะครับมอนิเตอร์คู่หน้าล้นไปสักนิดหนึ่งนะครับเอาลงสักนิดหน่อยนะครับเสียงคีย์บอร์ดนะครับโดยเฉพาะเสียงคีย์บอร์ดอย่างเดียวนะครับมอนิเตอร์คู่หน้านะครับมันล้นไปนะครับ ระหว่างลงจากเวทีนะครับก็ขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์งานวัดงานบุญนะครับในช่วงเดือนหน้านี้นะครับก็เป็นงานสืบสานประเพณีสงกรานต์นะครับหรือปีใหม่ไทยนะครับเราจัดขึ้นที่วัดใหญ่สุวรรณรามอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับในวันที่ 13 ถึง 17 เมษายนนะครับ 2568 นะครับ ในงานนะครับทุกค่ำคืนก็พบกับรำวงย้อนยุคนะครับมีทุกค่ำคืนเลยนะครับคืนละ2คณะ2เวทีด้วยกันนะครับน้องๆนางรำสาวสวยประดับเวทีก็อันดับต้นๆของจังหวัดเพชรบุรีนะครับแล้วก็ฝากสวัสดีนะครับพี่ๆสื่อมวลชนพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกๆท่านด้วย
ครับผม
นะครับที่ตามมาเก็บภาพบรรยากาศนะครับในค่ำคืนนี้นะครับที่วัดบางน้ำสามัคคีนะครับตำบลบางจากอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับในค่ำคืนสุดท้ายกับงานประจำปีนะครับท่านที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับหลังจากจอดรถนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วนะครับก็เรียนเชิญด้านในได้เลยนะครับปิดทองทำบุญนะครับจุดจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับก็อยู่ฝั่งตรงข้าม กับเวทีรำวงนะครับแล้วก็ท่านที่นะครับสนใจนะครับนั่งชมมหรสพรำวงย้อนยุคนะครับทางวัดมีเก้าอี้ให้เช่านะครับในราคา 20 บาทนะครับก็อย่าลืมนะครับค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนสุดท้ายแล้วนะครับไม่มีการจำหน่ายบัตรจำหน่ายตั๋วใดๆทั้งสิ้นนะครับก็เรียนเชิญทำบุญนะครับ กับ ด้านหน้านะครับด้านหน้าเวทีนะครับมีพุ่มนะครับปกบัตรทำบุญแล้วก็เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะครับกับคณะกรรมการวัดนะครับขึ้นมาแจกนะครับให้น้องๆนางรำทั้ง3ทีมด้วย นะรอบนี้นะครับมีมิตรรักนักรำนะครับแนะนำจังหวะรำวงกองยาวกันขึ้นมานะครับก็จัดให้ในรอบนี้ก็แล้วกันนะครับนะอาจารย์ รำวงกองยาวให้กับมิตรรักนักรำตามที่แนะนำกันขึ้นมากันสักนิดหนึ่งก็แล้วกันเอาพี่อุ้มโหหน่อยพี่อุ้ม
ให้โหไม่ได้ให้ขัน คนนะไม่ใช่ไก่ นี่เขาเรียกโฮแบบอเมริกาเนี่ย โฮแบบอเมริกาเนี่ย
ไม่ห้ามเลยเหรอ
โฮ
เอามาแล้วเว้ยมาแล้วว่า มาแต่ของเขา ของเราก็ไม่มา กลองยาวร้องมาไทยเสียงดังไกลเรียกร้องก้องดัง ยิ่งฟังยิ่งฟังเมื่อใจพี่ครำครวญหา ชิงฉับกลางกลองเมื่อใจพี่ร้องเรียกครวญอยากจะพบไม่นานนวล อยากจะพบไม่นานนวลมาสุขแสนเสหา พอถึงเทศกาลงานทำบุญที่บ้านของเรา เธอกลองยาวสนุกเกลียวกราวหนักหนา แต่เข้าพรรษาก็ถึงเวลาหมด ได้เวลาทอดกฐิน ได้เวลาทอดกฐินก็เริ่มได้ยินอีกครั้ง วันเพ็ญเดือน12เสียงกลองยาวก็ยังพอมี สงกรานต์อีกทีทุกปีไม่ขาดเลยนะ แต่งงานบ้านในแม่ครัว วนไปทุกคราวจากครึกครื้นเกลียวกราว จากครึกครื้นเกลียวกราวก็ต้องกลองยาวเขาแห่มา พี่คอยนานนวลมาร่วมขบวนลูกทุ่งกลองยาวปะแป้งหน้าขาวจะรำกับสาวโสภากระตัวสิงโตให้เขาก็โชว์ผ่านไป ป่านชะนีเจ้าสามวัย ป่านชะนีเจ้าสามวัยเหตุไฉนยังไม่เห็น มา ลูกทุ่งบ้านเราฉลองกลองยาวกันน่าดู จับจองคลองคู่และน้องไปอยู่ในเมื่อ อย่าแอบเลยเธออย่าให้ไปเผลอนะนงเยามาชนะไม่น่าขาว มาชนะไม่น่าขาวมารำกลองยาวกับพี่ยา เอามาละเว้ยเอ้ยมาละว่า มาแต่ของเขาของเราก็ไม่มา ใครมีมะกรูด ใครมีลูกสาว
เรามาแลกลูกเธอ
เอาลกเอาเอ๋ย
เอาลูกเคยกองยาว
ตะละลา
อุ้ย
ขออนุญาตขยับจังหวะกันสักช่วงในจังหวะโกลชากันบ้างนะครับ โกลชาสวยๆกันสักรอบหนึ่งนะครับ
ดูสินั้นพระจันทร์สวยเด่นดุจวันเพ็ญสวยเด่นงามตาที่กลางชั้นนั้นโบราณว่ายายกับตาและทำนาสองคน
เอายายกับตาเราทำงานสองคน
ตัวของพี่นี่คนไร้ญาติถ้ามีละฉันแนบกมลถ้ามีน้องเห็นใจสักคนมีหรือจนแล้วก็เพียงน้ำใจ
มีหรือจนแล้วก็